สัปดาห์ก่อนเนี่ย เราได้ดูไหมคู่ชกที่เขาประกาศ
อ่ะ
<laughs> เสือคิมบอกว่าอยากจะเตะตรงเตะตัวอะไรเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างเสือคิม แล้วคิมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเดิมพันกันถ้าเกิดใครแพ้โกนหนวดเลยเหรอคิมไม่คิดจะแจ้งเกิดเหมือนเจเต้บ้างเหรอช่วงนี้หลังๆนี่เป็นยังไงเจ <laughs> เมืองไทยเนี่ย
ถ้าถามว่าถ้าผมทำอย่างนั้นแล้วพวกพี่รับได้ปะล่ะ
<laughs>
ให้งามมันแนว ให้งามให้งามให้งามแนวเอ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 ว
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเสือคิมสจโต้งปลาจีนครับมาร่วมพูดคุยนะฮะการเตรียมความพร้อมก่อนจะชกในศึก ONE Fight Night 34 ครับเช้าวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมครั้งแรกของเสือคิมที่จะต่อยในรายการตอนเช้าก็คือ ONE Fight Night ตอนนี้เสือคิมมาอยู่ในรายการเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับเสือคิมครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับน้องชายครับมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเตรียมความพร้อมเนาะจะมาต่อยในตอนเช้าการเตรียมตัวครับน้องชายจากเดิมเนี่ยที่เราต่อยรายการ ONE ลุมพินีกลางคืนเนาะอันนี้มัน move มาต่อยตอนเช้าการเตรียมตัวความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ การฟิตซ้อมก็ฟิตซ้อมก็เหมือนเดิมครับพี่แค่ปรับเปลี่ยนเวลา การซ้อมนิดหน่อยแล้วก็การกินครับพี่
ครับการกินการนอนเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็การเตรียมตัวก็เหมือนเดิมทุกอย่างแค่อาจจะเปลี่ยนแค่เวลาอันนี้ไม่ได้รับผลกระทบไม่มีผลอะไรใดๆเลยใช่ไหมฮะเสือคิม
ก็ที่ซ้อมมาก็ไม่มีผลกระทบอะไรครับพี่ ก็เปลี่ยนเวลาซ้อมเฉยไปซ้อมเช้าอะไรประมาณนี้พี่
ครับการเตรียมตัวครั้งนี้ของคิมนี่นานไหมหลังจากที่ทางฝ่ายจัดนี่แจ้งว่าต้องมาเจอกับคู่ชกรายนี้นะฮะซ้อมมาประมาณกี่เดือนกี่สัปดาห์ได้ครับ
ก็ถ้าซ้อมเต็มๆเลยก็2 เดือนครับพี่เกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือนเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่านี่เป็นการต่อยตอนเช้าครั้งแรกแล้วก็เป็นรายการใหญ่ในรายการ ONE Fight Night ครั้งแรกของเสือคิมตื่นเต้นกว่าเดิมมากไหมเสือคิมน้อง
ก็ตื่นเต้นกว่าเดิมครับพี่เพราะว่ามันเป็นรายการวันใหญ่แล้ว ได้ต่อยครั้งแรกด้วยครับมันก็อยากทำให้ดีที่สุดครับมันก็ตื่นเต้นนะ
เนาะ คราวนี้เรื่องของตัวพิกัดน้ำหนักที่เราต่อยนะทราบว่าครั้งแรกที่เรามาต่อยเนี่ยเหมือนกับว่า พอเรากลับมาในรอบหลายปีนะตอนนั้นแน่นอนแหละมันอาจจะต้องต่อยน้ำหนักที่ใหญ่แต่พอแบบเราต่อยแล้วน้ำหนักเราเริ่มอยู่ตัวก็จะเห็นว่าเสือคิมเนี่ยต่อยอยู่ที่ประมาณ140 141คือ140ต้นๆแต่ไฟนี้เนี่ยมาต่อยในรายการใหญ่ครั้งแรกแล้วกระโดดขึ้นไปต่อย145ในแบนตัมเวทเลยอะไรมันเปลี่ยนแปลงหรือกลัวว่าครั้งแรกแล้วค่าน้ำหนักมันจะทำยากเหรอครับคิมทำไมถึงแบบขยับขึ้นไปต่อย145พอมาต่อยในรายการ ONE ใหญ่ครับ
ครับก็ที่ขยับไปเพราะว่ารายการมันใหญ่อะมันมี135 145เลยครับพี่แล้วทีเนี้ยถ้าตามจริงอะน้ำหนักผมว่ามัน ตอนที่ผมซ้อม ช่วงนั้นมันจะน้ำหนักจะอยู่ประมาณ68 69ครับพี่ประมาณเนี้ย
ครับ
ประมาณนี้ ผมก็เลยคิดว่าตั้งเป้าว่าจะต่อ135แต่พอ มาซ้อมเรื่อยๆกินเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆน้ำหนักมันกลายเป็น71 72ไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ไป155เลย
ครับมันเลยมันน้ำหนักกลางๆครับว่าจะไป135ดีหรือจะไป140ดีคือจะลด10
โอ้ อ่าอ่า
โลไหมหรือจะลดแค่5
อืม
โล6 โลอะไรประมาณนี้พี่ แต่ผมก็ลำบากใจเรื่องค่าน้ำครับพี่เพราะว่ามันมีผลกระทบตรงที่ว่าถ้าค่าน้ำไม่ผ่าน
อืม เออเออ
เราก็ต้องโดนหักค่าตัวหรืออะไรไม่คุ้มกันพี่
ถูก ใช่
เลยไป145เลยดีกว่า
อืมแล้วมันชอบ ครั้งแรกเนาะหลายๆคนที่แบบ
ครับ
มาต่อยในรายการใหญ่ครั้งแรกเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นอาลีฟทองพูนหรือก้องธรณีหลายๆคนเนี่ย พอตาช่างมันคนละอย่างกันนะครับแล้วก็คือความเข้มงวดมันก็จะเคร่งกว่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอมาต่อยครั้งแรกเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องค่าน้ำแล้วก็น้ำหนัก
ใช่ใช่มันเป๊ะมาก ใช่ครับ
ฉะนั้นเอาแบบสบายๆแบบ เอาแบบสบายใจเลยขยับไปต่อย145น่าจะชิลสุด
ครับ
นะฮะแล้วก็คุยกับทางทีมงานแล้วปรึกษากันว่าลงตัวที่พิกัดนี้คิมก็น่าจะไม่ได้คุมเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณสัก5-6 โลประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับประมาณ5-6 โล
ก็เรียกว่าสบายๆคราวเนี้ยพอเรามาต่อยกับนักชกที่อาจจะแน่นอนแหละเราอาจจะเห็นแล้วว่าเขาต่อยอย่างฟอร์มของเขาในสองไฟต์เนี่ยรู้สึกว่าจะแพ้มารวดเลยไม่ว่าจะเป็นแพ้วลาดิเมียร์ครุสมินนะครับแพ้โยฮันเอสตูปีนาน คิมได้ศึกษาคู่ชกของเราเนี่ยเห็นอาวุธเห็นการ
ครับ
ชกของเขาเนี่ยมีอะไรที่อันตรายและต้องคิมจะต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ
ก็เขา เป็นมวยที่ว่าเขายาวครับพี่แต่เขาจะออกอาวุธช้านิดนึงแต่เวลาเขาออกอะ
อือฮึ
เขาออกแบบธรรมชาติแบบฟูบวาบมากคือ
อืม
ก็กันยากอยู่ครับก็ แต่เขาจะช้าช้านิดนึงครับ
อืม
ผมก็มองว่าผมพอสู้ได้
ดูจากส่วนสูงเนาะสัดส่วนของคิมเนี่ยจะ5
ใช่
ฟุต 8 นิ้ว175เซนส่วนสูงส่วนเขานี่ไป183เลยโอ้ก็ช่วงยาวเหมือนกันนะครับ
ครับก็ใหญ่ ยากเลย
แล้วก็ดูอายุเนี่ย26คิม29นะแต่สถิติแน่นอนแหละเสือคิมคมอยู่เยอะเลยต่อยมาทั้งสิ้นเนี่ย7
ครับ
ครั้งนะแพ้แค่2ครั้งแพ้กับคิริวกับทางด้านของอเล็กเซบาริโกนะครับแล้วก็จากนั้นก็โอ้โหเรียกว่าชนะน็อกมาต่อเนื่องนะฮะและอย่างล่าสุดก็ TKO ชนะคมอาวุธมาแล้วก็คว้าสัญญาในรายการ
ครับ
เข้าสู่รายการ ONE ใหญ่เนาะในศึก ONE ลุมพินี100ถามย้อนกลับไปนิดนึงพอหลังจากที่เราต่อยในศึก ONE ลุมพินี100เนี่ยพักนานไหมเสือคิมก่อนจะกลับมาเข้าค่ายฝึกซ้อม
ก็ฟังเรือพักนานนะพี่ผม
อืม
ติดทำอยู่บ้านด้วยทำขายของด้วยครับ
โอ้โห
ทำธุรกิจขายทุเรียนขายอะไรก็เลยยังไม่ได้เข้ามาซ้อมครับก็พักไปเกือบเดือนฝ่าครับพี่
อ่ะฮะ โอ้ แต่ก็ยังมีเวลานะพอพักไปเดือนกว่าแล้วก็มาพอโปรแกรมเขาก็เสนอมามันก็มีห้วงเวลาให้เราในการเตรียมตัวก็คือประมาณ2
ใช่
เดือนเลยก็เรียกได้ว่า
ครับ
พร้อมมากๆสำหรับ ไฟล์นี้นะครับผมตื่นเต้นจากเดิมเยอะไหมเสือคิมพอเรามาต่อยรายการใหญ่เนี่ย
ก็มันก็ตื่นเต้นกว่าเดิมเยอะแหละครับพี่แต่ว่าผมก็จะพยายามแบบไม่ตื่นเต้นเวลาต่อย
อ่า อืม
แต่ไม่อยากพอตื่นเต้นแล้วมันทำอะไรไม่ถูก
อ่าฮะอ่าฮะ ประเมินเลยว่าคู่ชกของเรารายนี้เนี่ย พอเห็นอาวุธของเขาแล้วบวกกับสไตล์ของเราเราประเมินไว้คิดว่าเกมมันจะมีโอกาสที่จะเกิดการแบบมีไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมในมุมลึกๆของคิม
ลึกๆของผมผมว่าอยากจะทำให้มันไม่ครบยกครับพี่
อ่า
ต้องรอดูครับ
อืม
ใจของเราผมตั้งใจจะปิดเกมมากเลยไปนะ แต่ต้องดูคู่ต่อสู้เราด้วยแต่เขาใหญ่จริงแต่ก็พยายามจะทำให้ได้ครับพี่
อืม โบ โบนัสยั่วเหลือเกินนะรายการใหญ่จากปกตินี่350,000นี่ขยับมาเป็น1.6
อยากได้
ล้าน 1.7 ล้านเลย เรียกได้ว่า
ครับ
ในความคิดของเราเนี่ยคงจะโบนัสคือบอกเสือคิมก็บอกพยายามตั้งใจว่าอยากจะได้บ้านเนาะอย่างที่แบบอยากจะแบบสร้างเขาเรียกว่า
ใช่
คือเอาจริงนะตอนนี้ถามว่าได้ในระดับหนึ่งมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่พอมันได้เพิ่มอีกมันก็จะทำให้เราได้แบบเติบโตขึ้นอีกในเรื่องของ ฐานะการเป็นอยู่ของเราก็จะดีขึ้นด้วยถูกไหมเสือคิม
ใช่ครับพี่
ของคิมตอนนี้ ได้นับไหมน้องชายโบนัสได้ไปกี่ครั้งแล้ว
โบนัส คูณสองสองครั้งแล้วก็ ธรรมดาสองครั้งมั้งครับพี่
โอ้เท่ากับ
ประมาณ 10 ครั้ง
ถ้าจะนับนี่
เอ้ยผมจำไม่ได้ว่ะ
เออนะเดี๋ยวพี่ลองดูเดี๋ยว
อ๋อใช่ใช่ใช่
พี่ดูให้
ได้ double double สองครั้ง
double สองครั้งนะฮะแล้วก็มีหนึ่ง double แล้วก็ปกติโอ้ double สองครั้งแล้วก็ธรรมดาอีกสองครั้งก็ถ้าเทียบกับนี้ก็เท่ากับว่าเป็นสี่บวกอีกสี่ก็เท่ากับเป็นแปดครั้งละ
ใช่ ครับ ครับ
โอ้นี่เป็นล้านแล้วนะเนี่ย
ครับพี่
โอ้เรียกว่าพลิก ชีวิตจากเดิมไปมากพอสมควรเลยถูกไหมการเป็นอยู่ของคิมตอนนี้
มากครับพี่เพราะว่าตอนแรกที่ว่ากลับมาต่อยมวยตอนนั้นยังไปอยู่บ้านคนอื่นเขาอยู่เลยพี่ยังแบบ
อืม
ยัง ยังไปขอเขาอยู่เลยตอนนั้น
อืม
ตอนนี้ก็มันก็ไม่มันก็ดีกว่าเดิมแล้วพี่แต่ก็แค่ว่ามาเช่าบ้านอยู่เองแต่เรายังไม่ซื้อบ้านไม่ได้แต่มาเช่าอยู่เอง
อืม แต่ไม่แน่นะหลังจาก2 สิงหาเนี่ยอาจจะ มีเป็นของตัวเองเลยก็ว่าได้นะฮะ
ครับ
ก็เอาในฐานะที่เราคนไทยด้วยกันแล้วพี่เป็นเสือเราติดตามน้องมาพอสมควรเนาะเอาจริงก็ติดตามตั้งแต่ห้ายกก็เห็นว่าเห็นบุคลิกการเปลี่ยนแปลงของคิมไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์แบบวัยรุ่นเนาะแบบ
ใช่
ร้อนๆหน่อยเนี่ยแบบเอาง่ายว่าวัยรุ่นหัวร้อนหน่อยเป็นนักมวยประเภทว่าแบบมาเม้นอะไรนี่ก็สวนกลับพร้อมที่จะบวกเหมือนกันนะแต่พอเห็นพอแบบเวลามันผ่านไปพอมาต่อยในรายการ
ครับ ครับ
ONE เนี่ยดูเลยว่าน้องก็โตขึ้นแล้วก็เหมือนกับคุมตัวเองได้อะไรเงี้ยอันไหนที่มันแบบ
ใช่
เราก็แบบจัดการได้เออนะเรารู้สึกไหมเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมเลยคิม
ครับ ใช่ครับรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นผม ที่ผ่านมาจากตรงนั้นด้วยแล้วพี่เรื่องคอมเมนต์เรื่องคนที่ว่าผมอะไรเงี้ยผม
อืม
ก็มันก็อยู่ดีๆมันก็คิดในตัวเองว่าย้อนกลับไปมองว่า ก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยนี่หว่าก็ไม่รู้จะไปทำทำไมอะไรประมาณนี้
อืม
จากเมื่อก่อนผมเป็นคนอารมณ์ร้อนผมต้องแบบ
อืม
ก็ไม่มีใครกล้าเตือนผมอะ
อ่า
แต่ก็มีคนเตือนเพื่อน รักหรืออะไรคนก็เตือนแต่ผมเมื่อก่อนไม่เคยฟังเลย
เออ
แต่สุดท้ายก็หันมามองตัวเองครับเหมือนโตขึ้นจริงนะพี่หันมามองตัวเองตรงที่ว่า
อืม
อยู่ในจุดตัวคนเดียวหรืออะไรแล้วทำไมเราไม่เชื่อเขาตั้งแต่แรกหรือไม่ฟังเขาตั้งแต่แรกอะไรประมาณนี้
อ่า
มันทำให้เราคิดได้ครับพี่
อืม
ตอนที่เราอยู่คนเดียวตอนที่เราไม่มีอะไรจริงๆอะ
ครับ
เลยคิดได้
เออนะก็โหถือว่า คือคนเราถ้าเกิดว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นเนี่ยพี่ว่ามัน
ใช่
ก็ดีเนาะแล้วก็มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
คือพี่เชื่อเหอะว่าแบบ ในโลกคอมเมนต์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะพอเราเปลี่ยนไปขึ้นแล้วคนที่แบบเคยแบบคิดลบอะไรกับเราเนี่ยเขาก็เอยมองเราเอ้ยแบบ เออเขาก็รู้สึกเกรงใจเราขึ้นถ้าแบบเราเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย
พี่
คอมเมนต์ลบๆก็จะน้อยลงอะไรแบบนี้พลังบวกมันก็จะมากขึ้นไปด้วย อืม
ใช่ครับ
อืมอืมนะโอ้ดีเป็นกำลังใจให้นะครับคราวเนี้ย
ครับ
พี่อยากจะถามนิดหนึ่งเนาะพอแบบ คู่ชกอะแน่นอนแหละหลังๆเนี่ยเขามักจะบอกว่าคนไทยนะมันก็จะมีคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยคนไทยเจอนักชกต่างชาติรัสเซียอะไรต่างๆต่างชาติตุรกีเนี่ย เฮ้ยคนไทยโดนหมัด น็อกมานักต่อนักแล้วเสือคิมกลัวไหมหรือว่าแบบคิดว่ามวยทรงแบบเนี้ยเราคิดว่าเราเอาอยู่ในมุมมองของเรา
ตรงนี้ผมก็ถามว่าผมก็ไม่ได้กลัวหรอกครับผมว่าผมก็สู้ได้ครับแต่ถามว่ามันก็มีพลาดกันได้นะพี่ผมก็ไม่
อืม อ่า
100%อะไรเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ผมว่าตั้งใจไฟมากเลยไปเนี่ยว่าตั้งใจจะชนะให้ได้ครับพี่ตั้งใจมากก็ไม่ได้อยากให้มันพลาดนะพี่
อืม แล้วการเพิ่มมาต่อยน้ำหนักเนี่ยเห็นว่ามีบางรูปที่หลุดไม่หลุดมันก็โพสต์ลงในโซเชียลว่าโอ้แบบบึกขึ้นใหญ่พอสมควรเหมือนกันเสริมกล้ามเนื้อขึ้นมาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยนี่รู้สึกไหมว่าเรารู้สึกแบบพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราดู
ครับ
drop ในเรื่องความเร็วลงไหมหรือว่ามันยังคล่องอยู่เหมือนเดิม
ช่วงแรกๆตอนที่ว่า ผมกินโปรตีนแบบให้มันเพิ่มมาแล้วมีกล้ามมีอะไรเงี้ย มีนะพี่มันก็มีแบบ
อืม
เตะเป้ารู้สึกอึดอัดตัวเองเหมือนกันนะมันก็อึดๆมันก็จะช้าอะไรเงี้ยพี่
เออเออเออ เออเออเออ
แต่ผมก็ไปใช้เล่นเวทเล่นอะไรเสริมให้มันแบบ ไปผมก็พูดไม่ถูกที่โค้ชก็สอนผมอะไร
คือเหมือนกับว่าเราพอเรามัน
แบบ เพิ่มความเร็วอะเพิ่มความเร็วอะ
ให้มัน firm แล้วให้มัน balance ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมันร่างกายเอาง่ายพอคือสรีระของคนเราถ้าอยู่ดีมันเพิ่มมาปึ้งเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มันก็อาจจะยังรู้สึกว่าแบบเออเราอุ้ยอ้ายเราอืดขึ้นไงพี่ก็เคยเป็นเพื่อพี่เวลาพี่เตะบอลอ่ะพี่แบบเมื่อก่อนพี่ผอมใช่ไหมแล้วพอเวลาพี่ไปเบียดพี่ไปท้ารู้สึกว่ามันเบียดปะทะเขาไม่ได้พี่ก็ไปกินเวย์โปรตีนมาเพิ่มโอเคเราตัวใหญ่ขึ้นแต่พอเราใหญ่ขึ้นปุ๊บแล้ววิ่งแล้วเหนื่อยแล้ววิ่งแล้วแบบ
อ่าใช่ครับใช่ช้า ใช่ ใช่ใช่
โอ้ช้าช้าแต่พอแบบ
ใช่ผมเป็นนะพี่ตอนแรกๆอะเป็น
อืมอืม เออ
แบบว่าใหญ่ขึ้นแล้วเพิ่มเตะเป้าเตะอะไรรู้สึกว่าอืดรู้สึกว่าช้ารู้สึกว่าเหนื่อยครับพี่
เหนื่อยเร็วด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเออเออ
แต่จริงๆเราก็มาซ้อมแบบเพิ่มความเร็วได้ครับพี่
เออแต่พอเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อนั้นมันแข็งแรงขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
เพิ่มความเร็วได้ ใช่ครับ
firm ขึ้นเราก็คล่องได้
ใช่เพราะว่า ต้องกล้ามเนื้อใหญ่ครับเพราะว่าเราขึ้นไป115ต้องรับแรงปะทะเขาไว้ได้
อืม
ครับ
อาวุธก็หนักขึ้นเนาะพิกัดนี้145
หนักขึ้นนะครับพี่
อืม อ่ะโอเคก็เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนน่าจะ รอดูแล้วก็รอชมไฟต์นี้มากพอสมควรแหละนะครับผมเสือคิมพี่ถามอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนอกจากการเตรียมตัวเราคุยไปแล้วการเรื่องของน้ำหนักสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราได้ดูไหม คู่ชกที่เขาประกาศ
อ่ะ
<laughs> เสือคิมบอกว่าอยากจะเตะตรงเตะตัวอะไรเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างเสือคิม
จริงเลยอะผมว่าไม่ทันได้ดูผม4 ชั่วโมงก็ไปแล้วหลับ
อ่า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 
ผมมาเปิดเฟซมาทำไมการแจ้งเตือนมาเยอะมากอันนี้เกือบจะ40เป็นร้อยแล้วมั้ง
อือฮะอ่าฮะ
ผมก็เข้าไปดูว่าคนก็ทักมาบ้างในเพจในเฟซเนี่ย ผมก็เข้าไปดูครับเหมือนว่ามีคนเขาตัดมาให้ดูว่า
เออ ครับ
เขาสัมภาษณ์นะอยากเจอเสือคิมอยากเตะตูดอะไรประมาณนี้ครับพี่
เออเฮ้ยเรามีความแค้นส่วนตัวอะไรกับเขามาก่อนไหมทำไมเขาถึงโฟกัสมาที่คิม
ผมรู้สึกผมว่าไม่มีอะไรกับเขาผมก็ดูเขาต่อยบ่อยอยู่ครับแล้วก็ ที่เขามาโฟกัสผม เพราะผมเพิ่งได้สัญญา ONE ใหญ่ด้วยมั้งเขาเลยแบบอยากต่อยกับผมอะไรประมาณนี้พี่
อืม อ่ะเดี๋ยวพูดถึงอันนี้ก่อนแฟนมวยจะไม่รู้ว่าใครแอนตาคาเซมนะครับที่เพิ่งเอาชนะทางด้านของพันฤทธิ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งพันฤทธิ์เนี่ย เสือคิมก็เคยชนะมาเขาก็มองว่าเขาชนะพันฤทธิ์มาเขาอยากเจอเสือคิมแต่พี่ว่าตอนนี้อาจจะยังก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้สัญญา ONE ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยมันก็แบบ มีโอกาสเนาะในโอกาสข้างหน้า
อ๋อใช่
เออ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 แล้วคิมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเดิมพันกันถ้าเกิดใครแพ้โกนหนวดเลยเหรอ
ผมแซว
เออเออ
ผมเป็นคนชอบ ติดแซวคนอื่นพี่แบบว่าใครอยากต้องซาเลยผมชอบแซว
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ผมเลยแซวเขาเฉยๆว่าเออถ้าแพ้ก็ตัดหนวดไปเลยดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแซวเล่นนะพี่
อ๋อ เออเออเออ
แซวเขาเล่น
แล้วลองประเมินไหมเราเห็นแบบแอนต้าคาเซมเนี่ยเขาถ้าเกิดคิมเจอมวยทรงนี้เนี่ยส่วนตัวคิมคิดว่ายังไง
ถ้ามวยทรงนี้ครับเขามวยหมัดโดยเฉพาะเลยหมัด เร็วคมด้วยแต่ผมว่าผมน่าจะทนได้แล้วครับผมว่าน่าจะเอาอยู่
ครับ อืม โอ้แน่นอนครับ
เพราะว่าเขาหมัดเร็วเร็วทนจริงแต่ว่า อืมจะพูดยังไงอะเขาเหมือนหมดแรงง่ายครับพี่
อ๋อ
ประมาณนั้นแบบเขาแรง
เอาว่าความอึดของเราเนี่ย
ถ้าแบบเราไปเบียดอะเราไปเบียดเราไม่หล่นละเขาน่าจะเสร็จเรา
เนาะเนาะเนาะยังไงธาตุมวยของเราก็น่าจะเอาอยู่ข่มอยู่ว่าอย่างนั้นนะก็
ใช่ครับ
รอลุ้นนะในอนาคตหน้าเขาใครจะปลิวนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าเขาจะได้สัญญาเมื่อไหร่เนาะจะได้ต่อยกันหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็แหมคือมันเป็นสีสันของวงการมวยแหละนะฮะก็ท้ากันไปขายไฟกันไปมันเป็นธรรมดานะครับผมเออนะฮะก็เป็นสีสันของวงการมวยกันไปนะครับ คราวนี้เอ้ยมาโฟกัสพอเราคุยเรื่องแบบขำๆแบบโฟกัสอะไรแบบนี้เราก็เห็นอย่างเพื่อนร่วมค่ายนะหลายคนทำคอนเทนต์ของเสือคิมนี่ มีช่องมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างหรือยังฮะตอนนี้
ผมก็มีนะครับมีเพจเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วเนี่ยแหละครับพี่แต่ผมว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์
อืมแต่เหมือนไม่ค่อยได้ลงคลิปหน่อยเดี๋ยวไง
ผมก็ไม่มีคอนเทนต์แบบว่าทำตลกตลกครับพี่ผมก็แค่ ตัวเองออกกำลังกายก็แค่เอาไปโพสต์ลงประมาณนี้ครับยังไม่มีคอนเทนต์อะไรยังคิดไม่ออกครับพี่
อืม
มีแต่แบบถ่ายตัวเองลงแบบว่าเล่นเวทเล่นกล้าม
เออ
ประมาณนี้ครับพี่
เรา คิมไม่คิดจะแจ้งเกิดเหมือนเจเต้บ้างเหรอช่วงนี้หลังๆนี่เป็นยังไงเจ <laughs> เมืองไทยเนี่ย
ถ้าถามว่าถ้าผมทำอย่างนั้นแล้วพวกพี่รับได้ปะล่ะ
<laughs> เกินความคาดหมายไหมเมยคิมพอกลับบ้านไปรอบนี้นี่เมืองไทยนี่โอ้เป็นตัวโจ๊กเลยนะ
ครับ
คอนเทนต์มาปังเลย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับไม่รู้ว่าไปโดนสอบพี่เสกสรรหนักไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> เออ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 
ครับ
เราฐานะที่เราอยู่ด้วยกันซ้อมด้วยกันคิดไหมเมืองไทยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ถ้าถามผมจริงผมไม่คิดหรอกครับพี่เพราะว่าเมืองไทยอยู่กับผมเขาจะเป็นคนที่ว่าเขาหลังๆเขาเริ่มมีพูดนิดนึงแล้วก็มีขี้เล่นแล้ว
อ่าอ่า
ผมก็เริ่มเห็นแล้วแต่การที่ว่า
อืม
ไปอย่างนั้นนะผมไม่เชื่อเลยว่าเมืองไทยจะกล้าทำ
เออ
เชื่อ
พี่ก็ <laughs> พี่ก็แบบ
เออผมไม่เชื่อ
เฮ้ย พี่ก็แบบเฮ้ยมันใช่เมืองไทยจริงๆเนี่ยหรือว่าเขาเอา AI ทำมัน <laughs> เออว่ะแต่ก็เพจจริงเนี่ย
แต่ว่าดีนะพี่เลยเขาทำแต่ผมเห็นเขามีความสุข
เออ คลายเครียดเนาะ
เขาได้ปลดปล่อยเพราะว่าส่วนมาก
อ่าอ่า
และระยะเวลา10 ปีที่เหมือนว่าเคยอยู่ในเขาจะพูดว่าเก็บกดได้ไหมพี่แบบเขาไม่ค่อยคุยกับใครไม่ค่อยเขาเก็บตัวมากกว่า
อืม อืม
ครับแต่ตอนนี้เริ่มมาเป็นแค่เริ่มมาพูดคุยเริ่มมาเล่นเริ่มมาเล่นมุกมีมุกมีอะไรอะอย่างเงี้ยน่ารักไปครับ
เออ เออเนาะเนาะเนาะ
ดีป่ะ เนี่ย
โอ้แต่ก่อนนี่เอาง่ายว่า
กลับเลยแหละไม่คุยกับใครเลย
ใน ในค่ายพีเคนี่ คิมก็พูดไม่ค่อยเก่งแทบจะแบบ แต่ก่อนสัมภาษณ์เวลาพี่ๆไปที่ค่ายไปเช็ค workout อะไรนี่แทบจะแบบถามคำตอบคำแล้วก็คุยก้มหน้าอะไรแบบเนี้ย
อ่า ครับ
แต่พอแบบหลังๆมามันโซเชียลมันเข้ามามีบทบาทมันสามารถที่จะสร้างตัวตนได้แล้วก็แบบสร้างรายได้ได้จากการสร้างตัวตนของโซเชียลมันก็ทำให้แบบ
ครับ
เออคนเรามันก็วิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปได้เนาะมัน
ใช่ครับพี่
ก็ดีเนาะแบบเวลา relax อะไรแบบเนี้ยเออนะแต่ก็แบบก็นั่นแหละเมืองไทยนะพี่หวังบอกว่าเมืองไทยกลับค่ายด่วนนะพี่พาไปหาหมอ <laughs> มาถึงจุดนี้
พี่หวังรออยู่
<laughs> พี่หวังรออยู่นะ
พี่หวังรออยู่
เต้ฟังอยู่นะกลับค่ายด่วนเลยเออเออเอออ่ะก็เป็นเรื่องขำขันกันไปนะครับอ่ะโอเคตัวนี้เหลืออีก2
ครับ
สัปดาห์น้ำหนักของเราเหลืออยู่ประมาณกี่กิโลน้องชาย
ตอนนี้ น่าจะเหลือแค่สี่ห้าโล4 โลเองพี่ประมาณเนี้ยครับ4 โลฝ่าฝ่า
กับอีก2 อาทิตย์นี่คือสบายๆไหมน้ำประมาณนี้
มาสบายครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเหลือแค่น่าจะลดไปสี่ห้าขีดแล้วมั้งเนี่ย
อืม เออเออเออ
เพราะตอนนี้ก็คุมอาหารอะไรอย่างดีแล้วพี่ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร
อืม มันก็ มีทั้งเขาเรียกว่าโอ้เรื่องของมาตรฐานการชั่งน้ำหนักของ ONE ใหญ่เนี่ยมันมักจะมีอาถรรพ์นะหลายคนนะที่แบบ
ใช่ผมโคตรกลัวเลย
คือเอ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 อ
คนมาต่อยครั้งแรกผมก็สังเกตทุกคนอะไม่ผ่านบ้าง ผมรู้สึกว่าค่าเอ น้ำหนักไม่เท่าไหรหรอกครับพี่แต่ค่าน้ำเขาเป๊ะมากเลย
เออนะ
เป๊ะจริงๆโอ้โห
แต่มันก็ เราก็รู้สึกได้ว่าเอ๊ะ องค์กรเดียวกันแต่อาจจะเป็นแค่เป็นรายการ ONE ลุมพินีกับ ONE ใหญ่แต่ทำไม แบบ ตาชั่งก็ไม่เหมือนกันด้วยอะไรแบบเนี้ยเออเราก็รู้สึกก็แบบ สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละฮะ
คือน่าจะเป็นได้แบบ ONE ใหญ่ก็คือระดับโลกครับพี่ผมว่าระดับโลกก็คือโลกอ่ะ
เออ อืม
ใช่
เดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนเพราะบางคนเนี่ยอาจจะดูรายการ ONE ใหญ่เนี่ยที่แบบเวลาเขามีไลฟ์สดหรือว่า live stream เนี่ยให้ได้เห็นก็จะเป็นแบบตาชั่งเหมือนกับ ตาชั่งแบบชั่งข้าวแบบตาชั่งเขียงหมูแบบเป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้าเป็น
ใช่
ONE ลุมพินีเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวเลขดิจิตอลนะเราไปเหยียบแล้วจะเห็นเป็นตัวเลขเลยอะไรแบบเนี้ยอันนี้อธิบายให้คุณผู้ชมเห็นเพราะจะเห็นแค่
ใช่ครับพี่
ONE ใหญ่ที่เป็นตาชั่งแบบนั้นแต่ถ้าเป็น ONE ลุมพินีมันจะเป็นตาชั่งแบบตัวเลขดิจิตอลนะคุณผู้ชมครับจะต่างกันนะครับผมนั่นแหละก็ แต่พี่ว่าคิมน่าจะไม่มีปัญหานะเพราะปกติเนี่ยก็ต่อย141แต่นี่ขึ้นมา145แต่ยังบอกว่าแบบอาจจะต้องแบบ เตรียมตัวเรื่องค่าน้ำเป็นพิเศษหน่อยน้ำหนักไม่น่าจะเป็นปัญหาดอกนะครับผม
ใช่
โอเคคิม มั่นใจประมาณเอาเนอะโอเคว่าแบบเราก็อยากจะปิดเกมได้นะเราคิดว่าโอกาสที่จะไม่ครบยกถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราคิดว่าประมาณสูงประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าให้100%เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ครบยก
ถ้าจะไม่ครบยกใจผมอะอยากให้ไม่ครบยกอยู่แล้ว100%แต่ทีนี้ คู่ต่อสู้เขามี ตัวใหญ่145มันก็แรงปะทะเราอาจจะ ทำให้เขาไม่ถึงน็อกไม่ได้หรอกผมว่าผมขอสัก ไม่น็อกสัก30น็อก 70เลยแล้วกัน
อ่า อ่าก็มีโอกาส
ผมอยากน็อกมากเลยใช่แต่ก็พูดจริงๆจะให้40แต่ว่าเอา70เลยเพิ่มกำลังใจตัวเองหน่อย
อืม อ่านะเขาเรียกว่ามันก็เหมือนกับเป็นการแบบสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงฮึกเหิมให้กับตัวเองเดี๋ยวขอพูดนิดนึงคุณผู้ชมครับพอแบบบางคนที่แบบมันก็มีนะแบบแฟนมวยแบบเวลาที่เขาแบบให้สัมภาษณ์นักกีฬาแบบ
ใช่
ให้สัมภาษณ์ในมุมมองที่บอกว่าเหมือนให้ความมั่นใจตัวเองอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบเอ้ยอาจจะชนะแต่พอผลมันออกมาแบบไม่ดีเราก็แบบไปด่าไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งต่างจากแบบถ้าแบบต่างชาติพูดอะทำไมเราไม่เห็นแบบไปคอมเมนต์ว่าเขาจริงๆนักกีฬาใครเขาอยากชนะเขาก็อยากสร้างความมั่นใจให้ตัวเองถูกไหมคิม
ใช่ครับ
เราแบบนะเราคนดูอะคนไทยด้วยกันนะคุณผู้ชมครับก็ไม่ควรที่จะไปแบบเอ้ยไปบูลลี่ไปคอมเมนต์อะไรที่มันสร้างพลังลบให้กับนักกีฬาดีกว่าเราให้กำลังใจดีกว่าพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะมันไม่ใช่
ผมว่า ผมเป็นนักกีฬามาผมเห็นบางทีผมไปนั่งอ่านแบบบางทีคนเขาโดนเนี่ยผมแบบโอ้โหบางทียังน้อยใจแทนเขาเลยแบบโอ้โหทำไมต้องขนาดนั้นด้วยวะนะ
เออ
ก็เคยคิดนะพี่
นั่นดิ อืม
ยังคิดในตัวผมว่าถ้าเจอแบบนี้คงปล่อยผ่านอย่างเดียวคือว่ายอมอะ
อืม
ยอมดีกว่า
อืม
พยายามจะไม่อ่านมากกว่า
อืม
ถ้าเป็นผม
นะโอเค นะคุณผู้ชมครับให้กำลังใจดีกว่านะฮะอ่ะเสือคิมท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงการตั้งเป้าของเสือคิมเนาะพอมาต่อยในรายการมันใหญ่แล้วขึ้นมา145แล้วคิดว่าในไฟต์ต่อๆไปคิมจะยืนในพิกัดเวทแบนตัม145นี้ไปเรื่อยๆเลยหรือว่าต่อยไฟต์นี้ก่อนขึ้นลงเดี๋ยวคิดในอนาคตหรือไงฮะ
ครับ ผมก็คิดว่า อาจจะต้องดูไฟต์นี้ก่อนหรือไม่ก็ ต่อย145ไปก่อนนี่แหละครับแต่พยายาม ใช้เวลาที่มาต่อยเสร็จแล้วให้มันกินหรือไม่ก็ต้องวอร์มอยู่ตลอดให้มันน้ำหนักมันขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แต่135แบน ฟาเบตไม่ได้แล้วนะ
มันได้แหละพี่แต่อยู่ที่ตัวผมเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะยอมเหนื่อยไป135หรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ มันก็
เราจะยอมเหนื่อยหรือว่าเราจะยอมเจ็บเพราะ145เจ็บอยู่แล้ว
อืม อืม
แรงปะทะแต่135มันเหนื่อยเหนื่อยลดน้ำหนัก
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ใช่ครับเนี่ยมัน
เออ
น้ำหนักผมว่าอยู่กลางๆได้เหมือนกันผมก็ เลือกน้ำหนักไม่ถูก
เออนะอันนี้เข้าใจนะก็อยากจะแหม่เสียดายนะบอสน่าจะเพิ่มรุ่น140มาอีกสักหนึ่งรุ่นเนาะอะไรเงี้ยมันได้แบบเอาถ้าแบบ
145คือเจ็บแน่เพราะใหญ่
เออ
135คือเหนื่อยแน่แต่เล็ก
ลอยลอยนี่ตาลอยเลยแหละนะฮะแบบคุณเห็นชนิดที่แบบว่าแบบโอ้นี่ ไม่ได้นอนมากี่วันอะไรประมาณนั้นนะเออลอยลอยประมาณนั้น
ครับผมก็ไม่เป็นคนที่มันไม่ได้กลัวเรื่องทำน้ำหนักหรอกครับพี่ผมกลัวตรงที่ว่ามันผิดพลาดได้ใช่ไหมพี่แบบตกได้สร้างอ่ะมันเสียหายถึงตัวเราด้วยเสียหายถึงรายการด้วย
อ่า อื
ก็
ม
ยังไม่อยากไป วัดตรงนั้นนะพี่คือต่อ145ไปก่อน
โอเคครับก็ พี่ก็ขอให้พรนะครับแล้วก็ขอให้เสือคิมเนี่ยประสบความสำเร็จนะก็อันดับแรกเลยขอให้ค่าน้ำผ่าน น้ำหนักผ่านแล้วก็เดี๋ยวเช้าวันเสาร์นะครับผมเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยนะครับน่าจะ เอามากเลยแหละนะฮะรอเชียร์เสือคิมนะครับ
ครับ
ในไฟท์เปิดตัวไฟท์แรกนะครับก็ขอให้น้องทำผลงานได้ดีนะแล้วเสือคิมมีอะไรจะฝากถึงแฟนมวยที่ support เสือคิมอยู่อ่ะเดี๋ยวเชิญเลยครับผม
ก็ ครั้งนี้ผมก็มาต่อยในการรายการมันใหญ่แล้วครับพี่ก็สู้มาเยอะแล้วก็ มาต่อย ONE ใหญ่แล้วก็ฝากเชียร์ฝาก ติดตามผมด้วยครับผมก็จะทำให้มันเต็มที่จะ ทำให้มันสำเร็จครับผม
ก่อนทิ้งท้ายนิดนึงพี่ถามเรื่องของตัว สีเสื้อเรานะฮะก็ยังคงเป็นสีเสื้อของท่านสจอยู่เหมือนเดิม หรือว่ามันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไหมในอนาคต
อ่าอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนครับพี่แต่ว่ายังไม่แน่ใจครับต้องรอ
อืม
อีกแป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะไหนๆก็มาเรื่องนี้แล้วจะเห็นว่าทุกครั้งที่เวลาต่อยเนี่ยคิมก็จะพูดถึงท่านสจตลอดเราก็รู้สึกได้ใช่ไหมคิมเวลาที่เราไปต่อยเหมือนกับแกก็เฝ้ามองดูเราอยู่ถูกไหมเวลาที่เราไปแข่งขัน
ใช่ครับเพราะว่าแกจะอยู่มุมตลอดที่ว่าผมไปต่อยแกจะมาเป็นพี่เลี้ยงบ้างถอดมงคลให้บ้าง
อืม
ก็มันก็มีความรู้สึกคิดถึงแล้วครับพี่เพราะว่าปกติแกมาตลอดทุกครั้งนะ
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าแกมาอยู่ก็เลยพูดไป
เลือก เออเออเออก็จะว่าไปก็เหมือนกับเป็นคู่บุญของแกเลยก็ว่าได้นะเสือคิมสจโต้งปลาจีนเนาะ
ครับ ครับพี่
ก็โอเคครับไงก็ ขอให้ ประสบความสำเร็จน้องชายและเดี๋ยววันเสาร์นะครับเชื่อว่าคนไทยหลายคนนะครับรอเชียร์เทใจเชียร์เสือคิมครับให้ทำผลงานให้ได้แล้วก็ที่สำคัญคือ โบนัสนะน้องเชื่อว่า
ครับ
แหม1.7 ล้านเนาะมันต้องกัดฟันเอาให้ได้น้องนะ
ครับ
ตั้งใจครับผมก็ พี่เป็นกำลังใจให้แล้วก็แฟนมวยหลายๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับเสือคิมวันนี้ขอบคุณน้องมากครับมาร่วมพูดคุยนะครับผมในรายการแล้วก็พูดถึงความพร้อมการเตรียมตัวที่จะต่อยอีกประมาณ2สัปดาห์ข้างหน้าเดี๋ยววันนี้ให้เสือคิมไปพักผ่อนครับวันนี้ขอบคุณมากครับเสือคิมขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับผม